ไหนอ่ะ
หาเรื่องฟ้องเหรอมึงขี้ฟ้องเหรอนี่ ลงมาให้ตีอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็แบบว่าฟ้องอย่างเงี้ยเหรอ
รังเกียจหัวทองอีบาทอง
ร้อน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 
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะพูดคุยดีพูดดี
อัดไว้อัดไว้เฮียอัดไว้อัดไว้
คนไหนคนไหนโปรอ่ะเช็คคอมไปเร็ว
พูดเฮียอะไร
คนไหนโปรอ่ะ
พูดเฮียอะไรเนี่ย
เอ้ยเสียงเสียงเออ
กายเฮีย แฟน แฟน ไม่เท่าเมียกูยังมาคุย
มึงอะลงลงมาเล่นก่อนที่แบบมึงแดกไข่ต้มเหี้ยเลิกไข่
ขี่คอท่าอะไรพี่
อย่าหลุดกัน
ไม่รู้ว่ะ
กูขอร้อง
อ๋อกดกด เอฟ เก้า กด เอฟ เก้า กด เอฟ เก้า
ไอ้ควาย
ไหวไหมครับเนี่ย ขอสัมภาษณ์หน่อย ฮัลโหล
เหรอครับ
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวพี่หรอกพี่ตึงเกิน
เออ
ผมกลัวขาสั่นแล้วน่ะ
ใช่เหรอ
จริงกลัวจริงกันน่ะ
ไปเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย สติหลุดอย่างเงี้ยปล่อยเลยขี้เกียจละ
ลงมาดิ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ลงมาดิลงมาดิ
พี่โดพี่โดตมคืออะไร
ทำเหี้ยอะไรมึงไม่ต้องมาคุยกับกูไอ้เหี้ยมึงมีแต่แค่มาม่ามึงลงมาดิลงมาดิ
ตำมะม่วงตำตำมะม่วงกับต้มมาม่า ไม่รู้ มีคนร้อนด้วย
ช้าทำไมวะ จะลีลาอะไรวะ
ไม่ไม่ มึงยังไม่หายคนเดียวรอก่อนใจเย็น ติดอ่ะ
มันไม่หลุดหรอกมันรอเราอะหลุด
อืม ถ้ากิ่งทำไมถ้ากิ่งมันบักวะไกลๆอ่ะ อ๋อโอเค
ความอยากเล่นให้มันจบ
หกแล้วนะ
ต้องเจ็ด
ใช่ต้องเจ็ดเราอะ มันด่าอะไรกันวะนะ เริ่มมานะไอ้หมิงเจ็ดแล้วนะ
เท่าเดิมมันไม่ลงมันส้นตีนอยู่
เลิกคุยกับมันแล้วกลับมาให้มันลงมาสักที
เราลงนั้นมันกี่โมงอ่ะ
มันไม่ลง รอครบสิบห้านาทีมั้งเนี่ย
มันเลยแล้วเนี่ย
หนูไปยืนบัฟมันอย่างนั้นมันก็รอให้หนูหลุดก่อนมันคุยกันไว้ไงว่าก็จะมันก็จะเอาใบเราเหมือนกันยิ่งไปคุยกับมันมันก็ยิ่งดึงเวลาไปเรื่อยๆอยู่ห่างๆมันเสียเวลา
เอาไปดิ
ไปหน้ากูไม่อยู่แล้วนะ เกียร์ช้าชิบหาย
ใจเย็น
มึงยังไม่ลงรถเลยมึงยังไม่ลงรถเลย
ใช่ มันมันรอกวนตีน มันไม่เราสักที
เจ๊มันไม่เจ๊มันไม่ยอมลงรถอ่ะมันเลยเนี่ยมันเลยเวลามาแล้วอ่ะเอาไงอ่ะ
มาหายัง
มันลงรถหมดแล้วแต่มันลงลงขาดอีกคนนึงไม่ลงรถ
เดี๋ยวดูเวลาให้
มันเลยมาแล้วเนี่ยเก้านาทีแล้วเนี่ย
อ้าว
มันเลยมาเนี่ยเจ๊เอาไง
ทุ่มสิบห้าถึงตีกันได้ อย่าเผลอตีเขาก่อนนะ
อะไรนะ สามทุ่มเหรอ
สามทุ่มสิบห้า
ใช่เหรอ
อีกหกเจ็ดนาทีอ่ะค่อยตี
อ่ะฮะ
ห้ามตีเขาก่อนนะ
อ่า สามทุ่มสิบห้าทีนะสามทุ่มสิบห้าที ยังไม่ถึงยังไม่ถึงใจเย็น รอสามทุ่มสิบห้าที มัน cooldown ไหม cooldown สิบห้าทีรอก่อนนะ ใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ สามทุ่มสิบห้าทีอีกห้าทีอ่ะ
เวอร์ดีเวอร์
เจ๊มึงเป็นไรมึงเป็นไร เป็นไร
ไปตามล้อศพมันไปตามล้อศพมันไป
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเอา
ไอ้ศพเพ่นศพเพ่นหลุดศพเพ่นหลุดศพเพ่นหลุด
ขวาส้มเนี่ยเอามันดิ
เล่นน้องน้องเล่นเล่นเล่น
ไปช่วยเพื่อนคนอื่นไปช่วยเพื่อน ปล่อยเลยพี่ไข่ไปช่วยเพื่อน เอาเหลือจบให้
ว่ากูโง่เหรอ
มามึงอะ
คนเราก็ผิดพลาดกันได้กูเข้าใจแหละ
อันนี้ก็แม่งมันดีใจใหญ่เลยแกได้อมแล้วปั๊บไปสัตว์ ไป ว้าย ไอ้เหี้ยไอ้พวกขั้นต่ำพวกเนี้ยสารแหน่สัตว์พูดเลยไอ้เหี้ยใต้ตีนชิบหาย
ของขั้นต่ำไหนบอกว่ารวยวะ
สารแหน่สารแหน่ถามว่ามีปัญญาจ่าย
ไม่มีของไอ้เหี้ยไม่มีของทำเป็นอ้างไม่มีของมาเล่น
เป็นแค่ขั้น
เพื่อนกูเสิร์ฟหน่อยทำดีใจ
ของก็ไม่มีเล่น
กูตายไหมเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้กาก
ทำดีใจ
ตายไอ้ตายไม่ได้อย่างเงเลยไอ้เหี้ยกระจอกพวกมึงอ่ะต่อกูตายกันเองสักสามสี่คนอ่ะมึงก็ไม่ได้คันกับมือมึงเข้าใจปะมึงเข้าใจปะ ปกติ
ขึ้นมา